ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อนดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้กะฉ่อนดอทคอมนะครับนั่งอยู่กับแขกผู้มีเกียรติทั้งสองท่านนะครับท่านแรกนะครับคุณวันชัยลาภวิไลพงศ์นะครับหรือเฮียโตวัดอรุณนะครับสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
อ่าและอีกท่านหนึ่งนะครับอ้าวคุณมนตรีวิไลสมสกุลหรือคุณติ๊กบ้านก๋งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตเรียนถามเฮียโตนะครับซึ่งเฮียก็เป็นประธานจัดงานวันคล้ายวันพระราชสมภพขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในวันพรุ่งนี้
ครับ ครับ
ที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ที่มาที่ไปงานของเขาจะเริ่มดำเนินการยังไงครับเฮียครับ
ครับ เอ่อ วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
ก็คือวันที่เราจัดงานพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เลยครับ
เอ่อ ซึ่งเป็นวัน เอ่อ ประสูติขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อืม
ซึ่งท่านเกิดวันที่ สิบเจ็ด เมษายน
ครับ
พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งถ้าถึงปัจจุบันนี้ก็เท่ากับ
อืม
สองร้อยแปดสิบสอง ปีแล้วครับ นะฮะ
อืม
และเป็นตรงกับวันอาทิตย์พอดีเลย เป็นวันเกิดของท่าน
ตรงกันเลยนะครับ
นะตรงกันพอดีเลยฮะ
ครับ
เราก็เลยจัดงานให้ เอ่อ เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านให้ยิ่งใหญ่นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานมากมาย
อืม แขกผู้ใหญ่ที่จะมาร่วมงานในวันพรุ่งนี้นี่ได้ข่าวว่าเยอะมากนะครับเฮีย
ครับ ก็แขกที่จะมาร่วมงานพรุ่งนี้ก็มีเยอะมากนะครับแต่นี้เดี๋ยวจะขอกล่าวสักสี่ห้าท่านกันแล้วกันนะครับ
ครับ ครับผม
ท่านแรกก็คือท่านอธิบดีอัยการพิทักษ์อบสุวรรณนะครับ
อืม
พลเอกไพรัตน์โพธิอุบล
ครับ
พลตรีโกศลชูใจ
อือฮึ
พลตำรวจตรีเจริญศรีสัตลักษณ์
อื
พลตำรวจตรีชาญวิมลศรี
ม
ขอกล่าวแค่สี่ห้าท่านก็แล้วกันครับ
นับได้ว่างานพรุ่งนี้นี่เป็นงานครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้
ครับ
ครับภายในสองร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี่
ครับ
ฝั่งธนบุรียังไม่เคยจัดงานแบบนี้เลย
ผมมั่นใจว่างานพรุ่งนี้จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับคุณเปียก
อืมอ่ะเอาละครับผมจะมาที่พี่ติ๊กบ้านก๋งนะครับชมรมขี่ม้าตามรอยพระเจ้าตากสำนักดาบจันทศิลป์
ครับครับ
วันพรุ่งนี้พี่นำอะไรมามั่งครับพี่
ผมนำมา
ได้ข่าวว่าเต็มสูบเลยเนี่ย
ครับนำมาจากจันทบุรีมาเลย
โอ้โห
มาชุดนี้นี่เราได้ผ่านการเดินทางนะครับห้าร้อยกว่ากิโลตามเส้นทางเดินทัพพระเจ้าตาก
อืม โอ้ครับ
สายคู่ชาติเลยนะครับจาก
ฝึกมาอย่างดีมั้งเถอะ
จากอยุธยาสู่จันทบุรี
โอ้โห
นะครับก็แล้วก็ต้องขอขอบคุณเฮียโตกับเฮียวิทย์มากที่สร้างงานประวัติศาสตร์อย่างยิ่งใหญ่ขนาดนี้เป็นศักดิ์ศรีของชาววัดอรุณเลย
ผมได้ข่าวว่าพี่ติ๊กมี
ผมพลาดไม่ได้เด็ดขาด
มีนักรบมาด้วยไหมเหรอ
ครับผมพรุ่งนี้ก็จะมีนักรบโบราณนะครับจะแต่งตั้วกันแบบเต็มที่เลย
นักรบ โอ แล้วมีการลำอะไรด้วยใช่ไหม
ครับจะมาลำดาบนะครับ ถวายองค์ท่าน
อือหือ
ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติมากนะครับแล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้มานะครับก็อยากทำ
อือหือ ครับผม
ดาบนี่นะครับคือดาบ
โอ้โห
เหล็กน้ำพีนะครับ
ฮะ
เหล็กดาบเหล็กน้ำพี
เหล็กน้ำโอ้โห
ดาบพระองค์ท่านสัญลักษณ์ต้องมี
อืมนี่ตามรอยตัวจริงเสียงจริงเลยนะโอ้โหท่านผู้ชมครับถ้าอยากดูความอลังการยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับวันพรุ่งนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับครับเฮียโตครับ
ครับ
ริ้วขบวนแห่ของเราในวันพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นนี่ได้ข่าวว่ามีการแสดงมากมายเลยใช่ไหมครับเฮีย
ครับใช่ฮะ
อือหือ
เอ่อพรุ่งนี้การแสดงมีมากมายเลยครับเอ่อยกตัวอย่างก็คุณติ๊กบ้านก๋งนะครับ
อ่าฮะ
นำม้ามาสี่ตัวจากจันทบุรีพร้อมกับนักรบโบราณนะครับแล้วก็จะมีการลำดาบเอ่อยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับแล้วก็ทางคุณเปิ้ลวัดเสวก
โอ้โห อืม อื ม โอ้
อ่าก็จะมีมังกรมาสามหัว
สามหัวนี่ก็โอ้โหยาวมากนะ
สิงโตเก้าคณะ
โอ้โห
กระบี่กระบอง
อือหือ
พินแคน
โอ้
กระตั้ว
อืม
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับงานพรุ่งนี้
โอ้โหแล้ว
ถ้าอยากยังไงก็ให้ประชาชนมาร่วมเยอะๆครับ
แล้วได้ข่าวว่ามีการลงทะเบียนรับเสื้อด้วยช่วงประมาณสี่โมงเช้า
เสื้อเนี่ยเราทำไว้แจกทั้งหมดหกร้อยตัว
ฝาก โอ้เยอะมากครับ
นะครับ ก็จะเปิดให้ประชาชนมาลงทะเบียนรับเสื้อตั้งแต่สิบโมงเช้า
ครับอืม
ส่วนอาหารเราก็มีหลายอย่างมีทั้งกาแฟโบราณราดหน้าก๋วยเตี๋ยวข้าวเยอะแยะพรุ่งนี้กินกันไม่หวาดไม่ไหวครับคุณเปียก
ครับ โอ้โห กาแฟโบราณนี่หน่วยมังกรบินแน่เลย
ใช่ฮะ
<laughs> ไม่เคยพลาดนะครับโอ้ทีมงานกะฉ่อนดอทคอมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับคุณติ๊กบ้านก๋ง
ใช่ครับ
ยินดีมาก
ที่จะมาร่วมงานในวันพรุ่งนี้
ครับ
และก็พ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวฝั่งธนบุรีชาววัดอรุณชุมชนใกล้เคียง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเชิญทุกท่านมาร่วมริ้วขบวนแห่ครั้งประวัติศาสตร์ของกษัตริย์นักรบผู้กล้ากษัตริย์ผู้กอบกู้แผ่นดินไทยสองร้อยกว่าปีในวันพรุ่งนี้แห่ วันคล้ายวันพระราชสมภพองค์พระบาทสมเด็จเจ้าตากสินมหาราชและร่วม สงน้ำองค์พระรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านสามารถติดตามรายละเอียดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อน ดอทคอม และทาง YouTube ครับที่ช่องค่ายเพลงกะฉ่อน ดอทคอม และอีกหนึ่งช่องทางครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คลิป ดอท กะฉ่อน ดอทคอม วันนี้ขอบคุณรายละเอียดจากผู้ใหญ่ทั้งสองท่านขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน ดอทคอม